สวัสดีกราบสวัสดีครับผมเราอยู่รายการ พี ซี พี Channel นะครับ วันนี้เรามาจะเล่นเกม งูเหมือนเดิม งูชื่อว่า ชื่อว่ากากครับผมกากเกือบลืมไป นี่เป็น อี พี ที่สองนะ โอเคมาเล่นกันเลย เล่นคนเดียวเหมือนเดิม เออ คราวนี้ผมโหดขึ้นนะหนีแตะหนึ่งครับผม เออจังไม่อ่ะ โอเคเราแป๊บนึงครับ โฆษณาผม ขอไปนะกู มันอันดับหนึ่งก็ ถ้าพวก เห็นว่า ที เอ็น ที แล้วก็ นะ มันจะชื่อ ที เอ็น ที แต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แล้วแต่กู ซึ่งวันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ ทำคลิปเหมือนเดิม สิบนาที นะ สิบนาที หลาย อี พี ถ้าใครชอบนะ แตกครับผมแตกเออ เออ น้องๆเชื่อ ถ้าใครจะถาม ปิด บอก ที่แหละคนเทคเจ็ดแม่ แตกตัวเล็กนิดเดียวไอสัตว์ ชึบโอเคนะครับ ชึบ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  ยืดจัวพลังเลือดเตา เออ ชึบชึบชึบหยอ นั่งถามนะผมงูกาก ใครอย่าพิมพ์คอมเมนต์ด่าผมเลยนะครับ นะครับ อย่าพิมพ์คอมเมนต์ด่าเลย ไม่สนุกหรอก ก็อยากมีคนติดตามเยอะๆ แล้วรับรองนะว่าผมจะแจกหนักแจกจริงครับผม นี่ ยังไม่ถึง ไอ้หมื่นเลยซ้ำเลย เพิ่งทำ ไม่มีใครสนใจกู ถ้ามีใครสนใจผมติดต่อได้นะ พูดเหมือนกูขายตัวไอ้สัตว์ ช่างแม่งอะ ชัว อันนี้ก็ กูจะเล่นอันดับหนึ่งให้ดู แล้วกูจะปิดไอ้สัตว์ ไม่ได้ก็จบคลิป ไม่ได้ก็คลิปจบก่อนนะ อย่าว่ากูเลย ไอ้หนอนเปรต ไส้เดือน ไอ้พวกเศษซากไอ้เศษสวะเอ้ย นี่ตีวงครับผมตีวง ตีหม้อก็ได้นะไม่ว่า แตกล้อเล่นนะ ผมไม่กลัวเอ็นไหมตายเองมันโง่โง่เอ้ย ไม่ยอมใช้วิธีผมอะ วิธีนี้เป็นวิธีต้องห้าม สงสัยมันไม่กล้าใช้ ผมใช้ง่ายแล้วผมเป็น พระเจ้าเออ กลัวเป็นพระเจ้าเออ เฮ้ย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 แตกกระผมแตกอือหือ จะกินไอ้ขี้มันไอ้ขี้เยียบรอไปได้ว่ะ เฮ้ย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 ใจเย็นนะเพื่อนฝูง เฮ้ยทำไมมันถึงตีวะ นี่ตากระผมแตก ไหนวะ ไม่เห็นมี พี ซี พี เลย กูได้เกี่ยวกูได้ห้าพัน ใช่เปล่าโอเคห้าพัน เย็ดแม่กูต้องเล่นสามหมื่นเนาะ แต่สูงสุดของผมต้องหนึ่งล้านเออทุกคนไม่ต้องเชื่อผมหรอก สูงสุดของผมหนึ่งล้าน เขาว่ากันว่าโหดเกิน ขนาดไอ้คนสร้างเกมนะยังว่าผมเลยว่าโหดเกิน เออ ไม่ทำหรอก ถ้าใคร กดไลค์สัก เยอะๆอะไรแบบเนี้ยสักหนึ่งร้อยไลค์ ก็เพียงพอใจละ ทุกคนดูคลิปกูแล้ว ด่าพิมพ์ก็ไม่ด่าเลยก็ได้เมื่อกี้กูบอกว่าไม่ด่าตอนนี้ให้ด่าเลยสัตว์ แบบผมเป็นคนใจดี ใจงามโอ้โหไอสัตว์ ติดอันดับเจ็ดแล้วเว้ยเหี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับ คือจะผมจะ พยายาม ล้อมตัวเล็กๆนะ แล้วมันจะเพิ่มสปีดนี่ เดี๋ยวมันตีวงเล็กกว่าเออนี่แหละได้อยู่แล้วได้อยู่ได้อยู่ โอเค หกนาทีละ เจ็ดนาทีเปล่าโอเค ถ้าสิบนาทีผมยังไม่ได้อันดับหนึ่งก็ ก็พ้นๆหน่อยนะไม่เป็นไร เพราะเน็ตกูดีสัตว์บ้านจน ไม่มี Wi-Fi เล่น ใครก็ได้เติม wallet ให้กูหน่อย อย่าได้ฮูคอง ชีวิตที่กูไม่ได้ แต่ชิบหายโลฮูคองร่างไฟ กูมีแต่ skin อะ skin อะ กูมีแต่ skin ฮูคองร่างไฟ แต่ กูไม่มีตัว กูจนแต่ก็แต่ก็บอกว่าส่วนลดมาแล้วนะ เออ แต่ว่าแล้วกูพูดเรื่อง อาร์ วี ทำไมวะ ผมอะไม่ชอบเล่น อาร์ วี เท่าไหร่ แต่ว่าลงเล่นประจำแบบว่าที่ชอบเล่นแต่ลงเล่นประจำเออ คิดว่า ผมมาได้ทุกตัวแล้วไง เมื่อกี้ผมพูดเล่นๆเออ ระดับผมอะกิดไงยังแพ้มาแล้วดูดี ไม่เชื่อเหรอ เดี๋ยวผม คลิปหน้าก็ จะเอาเอาวีลงว่า ไม่อยากลงอะ บอกตรงๆเลยไม่อยากลงอะ เพราะแบบ เจมบอกว่า ผมมาโหดเกิน เออโหด เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ผมอันดับสี่ของเซิร์ฟละ ไม่มีใครใคร ไม่มีใครเล่นหรอกเกมเนี้ย นี่จะเด็กกากๆนะเด็กกระโปงอ่ะเออ เกมนี้เป็นเกมของเด็กกระโปง ถือว่า โคตรโหดอะ เล่นแล้วไม่ชนะโคตรโหดเลย บอกตรงๆนะโคตรโหด พ่อแม่มีโหดกว่าไอ้สัส อันดับสามละ ต้องพยายามไม่ตายนะ ถ้าตายแล้ว ผมก็ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ไอสัตว์เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนลืมว่ากูด่าไอสัตว์อยู่ตูด่าอีกหรอก แต่น้องๆเชื่อไหม ว่า ถ้าตัวใหญ่อย่างนี้เราเห็นว่าช้าๆแต่คนอื่นอ่ะก็เห็นว่าเราเร็วกว่า ถ้าใครรู้ก็ไม่เป็นไร ถ้าใครไม่รู้ก็รู้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้ว เซ็งเป็ดไอ้สัตว์ เป็ดก็ยังเซ็งแกวกเออเห็นไหมมันมันด่าผมอีกแล้วอ่ะ แล้วกูเงียบทำไมวะ เออช่างแม่ง เอาละนะครับดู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 ครับผมอันดับสองนะครับ นี่ดูดแม่งเลยสัตว์ โอ้สัตว์รัสเซีย ได้อันดับหนึ่งแล้วผมก็ไม่รู้ ทำต่อแหละ ถ้ากูตายเย็ดแม่แบตโทรศัพท์กูหมดก่อนเปล่า กูชาร์จอยู่ด้วย นี่เป็นความรู้ส่วนตัวนะครับผม ห้ามเล่นไปชาร์จไปนะครับเดี๋ยวแบตโทรศัพท์จะเสื่อมเอา และอดเล่น อาร์ วี นั่งเบ้อแหละครับนะ นี่กูไม่ได้นะกูพูดให้ฟังนะไอ้สัตว์ กูถ้าปัง มา มีโทรศัพท์อะ ตั้งเมื่อผมเพิ่งเกิดเลยอะ เมื่อกี้กูพูด อาร์ วี สัตว์เจ็ดแม่แล้วเกี่ยวอะไรกันวะ เดี๋ยวนี้เนี่ยกูบ้าเองอะอย่าว่ากูเลย ผมจะชนะให้ดู พี ซี พี Channel นะครับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนฝูง ว่ากูไปดีกว่าอย่ายุ่งกันเลย สวัสดีพวกเราเป็นไอ้มดแดงระวังให้ดีนะ เฮ้ยทุกคน ระวังครับระวัง พลังเบงกี้โอ้ ชุบ ก็บอกพลังเบงกี้โอ้ โย เฮีย กูจะได้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วกูจะได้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  อันดับหนึ่งต้องเป็นของกู เยี่ยมไปเลยฝูง ไม่มีใครตายก่อนกูไอ้สัตว์ ดูดิ ตัวใช่ทับ ช้างไอ้สัตว์ช้างยังไม่ใหญ่พอไอ้สัตว์เลย ตกใจเปล่า ตอนนี้ก็ใกล้จะอันดับหนึ่งแล้วผมกินอีกนิดนึง นิดนึงนะ นิดนึง นิดนึง นิดนึงอันดับหนึ่งแล้ว ปี สักสามหมื่นเอาเปล่า เกมสามหมื่นพอเออ ไม่อยาก โคตรโหด ปากจุยแล้วครับโอเคสามหมื่นนะครับ ก็ ผมไม่มีได้มากนะ ไม่แตกนะ การทำลายสถิติอ่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ยอมตายไปก่อนนะ ให้พวกเด็กๆกินนะเอาไป